สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK นะฮะวันนี้เราพบกันวันที่วันอาทิตย์ที่แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ จริงๆวันนี้เนี่ยผมว่าจะไม่ตัดข่าวนะฮะจะไม่ออกอากาศ แต่ปรากฏว่า ได้มีการติดตามเรื่องราวข่าวต่างๆนะ มาอย่าง ต่อเนื่องนะครับ ก็เห็นว่าบางเรื่องบางราวเนี่ยนะฮะ มันเป็นลักษณะของการที่ ไม่รู้ว่ารัฐบาลหรือ ฝ่ายทหารบางท่านเล่นละคร นะฮะ โดยมีภูมิธรรมหรือคนที่ใหญ่กว่าภูมิธรรม นะครับ เป็นคนเชิด เราสังเกตดูสังเกตดูเรื่องของการปิดด่าน พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ เราพูดจากใจจริงเลยนะในฐานะที่เราเป็นคนไทย ในฐานะที่เรา พยายามที่จะ ยืนเคียงข้างทหารแน่นอนนะยังไงเราก็ยืนเคียงข้างทหาร แต่ทหารจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่ทราบ ว่านี่คือบทละครที่เขาเขียนให้เล่นเขียนให้แสดง นั่นก็คือการประกาศปิดด่าน นะในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศ ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงกลาโหม ในขณะที่รัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรี ก็ยังออกมาหนอบแนบน้อมแนมเกี่ยวกับเรื่องของ เจ บี ซี อยู่ ว่าเราจะคุยกันโดยสันติภาพอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น นั่นก็เท่ากับเป็นการแสดงสัญญาณให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการปิดด่านครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะบอยคอตหรือบีบเขมร ให้ศิโรราบหรือยอมจำนนแต่อย่างใด แต่เป็นการเล่นละครตบตาประชาชนคนไทยนี่แหละครับ เพราะเห็นว่ากระแสคนไทยมาแรง ไม่พอใจเขมรมากขึ้นทุกๆวันอันเนื่องมาจากว่านายฮุนเซนกับไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยนะแล้วก็ไอ้เตยเสียหาเฮียหาเหวอะไรเนี่ยนะครับออกมาท้าทายทุกวันออกมาท้าชนทุกวัน ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ไม่สามารถที่จะทนต่อไปได้จึงออกมากระทุ้ง กระแทก ในที่สุดก็มีการประกาศปิดด่านครับ แต่การประกาศปิดด่านนั้นมันเป็นบทละคร ก็ในเมื่อปิดด่านแล้วยังสามารถข้ามมาเรียนได้ ข้ามมาโรงพยาบาลได้ข้ามมาทำงานได้ค้าขายได้นะกลัวเขมรจะอดตายก็ถ้าถามว่าทำอย่างนี้แล้วมึงปิดทำเหี้ยอะไรละด่านนะ คำว่าปิดด่านก็คือปิด นะครับ นะ ไม่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปเลย ทำอย่างนี้ และในขณะเดียวกันไล่แรงงานเขมรที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดกลับไปประเทศเขมร ให้เขมรมันรู้ว่าเฮ้ยถ้ามึงเล่นกับกูคนไทยเนี่ย ถ้าแบบนี้เนี่ยนะกูไม่ยอม นะครับ เมื่อทำอย่างนี้เขมรมันก็จะอดตาย นะ เมื่อตัดเสบียงกลางเมื่อตัดวัสดุ ยุทธศาสตร์ต่างๆนะเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วเนี่ย ทหารไทยเราไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงแม้แต่กระสุนสักนัดเดียว เพราะเมื่อมันจะอดตายเนี่ยมันก็จะคลานมากราบส้นตีน เมื่อมันมาคลานมากราบส้นตีนเนี่ยนะฮะ เราก็บีบได้เลยนะครับว่า เฮ้ยปักเขตตรงไหนตรงไหนตรงไหนชี้เลยครับ ถ้าไม่ปักไม่ทำกูไม่เปิด นะ แน่นอนคนมันจะอดตายมันก็ต้องยอม แต่ไม่ใช่ว่าไปให้ท้าย นะฮะ พอจะปิดด่านโอ้โหเตยเสียหาโทรมาหาไอ้ภูมิธรรม แล้วก็บอกว่าไม่ต้องปิดด่านนะ ถ้าปิดด่านเนี่ยเราจะอดตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้คนไทยนี่ถ้าคืนปิดด่านนะเดี๋ยวเราเอาจะเอาให้หนักเลยนะ นะนี่ไงเขมรมึงกลัวเปล่าล่ะเขมร อ่าไอ้นี่ก็กลัวตาลีตาเหลือกเลยแล้วก็เล่นละครครับ มันเป็นเรื่องที่น่าอัปยศอดสูผมบอกได้เลยนะครับ นะฮะ นี่แหละครับจนเดี๋ยวนี้เห็นไหมฮะ ไอ้ฮุนเซนยังออกมาเยาะเย้ย ยังออกมาพูดถากถาง อ่าถ้าประเทศไทยปิดด่านนะเขมรไม่เป็นไรสบายมากแต่ประเทศไทยน่ะ จะเสียโอกาสนะถ้าสินค้าของไทยไม่มีในเขมร แค่นี้แหละครับหูตาแหกครับ ทั้งรัฐบาลนะทั้งนักธุรกิจ โอ้โหออกมาพูดอย่างนู้นอย่างนี้ นะครับจะต้องเสียหายแปดร้อยล้าน แปดพัน ล้าน สามหมื่น ล้านไอสัตว์ มึงเห็นผลประโยชน์ส่วนตัวของพวกมึงมากกว่า ประเทศชาติบ้านเมือง นี่แหละที่ทำให้เขมรเหยียบหัวเราเท่าทุกวันเนี่ยณเวลานี้ประกาศปิดด่านทหารบอกประกาศปิดด่านแต่ยังให้ผ่านไปมา เขมรมันก็ยังเหยียบหัวพวกเราอยู่ เห็นไหมฮะ มันไม่ได้สำนึกส้นตีนอะไรเลยเพราะมันมีไส้ศึก และก็จำคำพูดของเต่านินจาไว้ ว่าวันใดที่กระสุนลั่นสักเม็ดหนึ่งเนี่ยนะฮะมันจะเผาบ้านเผาเมือง แล้วก็จับตาไอ้พวกพม่าพวกโรฮิงญาด้วยเขาจ้องหมดแล้วพวกมึงรู้เหี้ยอะไรกันบ้างณเวลานี้ขอให้รู้เถอะว่าประเทศไทยเนี่ยมันเสียเอกราชแล้วครับ ไอ้ที่ร้องร้องกันอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่าในส่วนราชการเนี่ยมีพม่ามีเขมรมี ไอ้โจรแยกดินแดน มีโรฮิงญาเข้าไปอยู่เท่าไหร่แล้วครับ นะฮะ อย่าไปโลกสวย นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะผมจะมาพูดความจริงให้ฟัง ณเวลานี้เนี่ยนะฮะเอาไล่จากเหนือลงใต้เลย ทางภาคเหนือเนี่ยนะฮะว้า ได้ส่งกองกำลังนับพันๆคนนะครับไม่ใช่ร้อยนะ เมื่อวานผมบอกเป็นร้อยแต่วันนี้เช็คใหม่แล้วเนี่ยได้รายละเอียดมาเป็นพันเลยครับ เข้ามากระจายเกือบทุกหมู่บ้าน ในลักษณะของชาวบ้านแต่จริงๆไม่ใช่ครับนั่นคือกองทัพ เขาเล่นกลยุทธ์นะฮะเขามีกลยุทธ์ที่เหนือกว่าประเทศไทย ผมบอกได้เลย นะครับ หนึ่ง เขาไม่ถอยออกจากช่องอานม้า เขาบอกว่าเขาอยู่ของเขามานานซึ่งมันก็จริง สอง เขา สร้างเหมืองแร่แรเอิร์ธกับเหมืองทองคำเหนือลำน้ำ นะครับ ก็ทำให้ลำน้ำแม่อายทำให้ลำน้ำ แม่กกทำแม่สายนะเสียหายชิบหายไปป่วงหมด คนไทยต้องออกมาประท้วงเย้ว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 มาจัดกิจกรรมก็แต่เดิมนะทำไมมึงไม่จัดแล้ว แต่เดิมเนี่ยทำไมมึงไปเลือกล่ะไอ้นักการเมืองส้นตีนพวกเนี่ย กูเห็นมึงเลือกโอ้โห นักการเมืองล้มเจ้าอย่างนี้นักการเมืองกินแผ่นดินอย่างนี้และตอนนี้ออกมาเรียกร้องแล้วมันฟังพวกมึงไหม นี่คืออันตรายครับ ที่ว่าเขาวางกลยุทธ์ไว้ เมื่อทำลายลำน้ำเสร็จเขาส่งคนเขาเข้ามาประกบชาวบ้านครับ แล้วคอยดูนะครับจะมีเม็ดเงินลงมาช่วยเหลือชาวบ้านเหล่านั้นและคนเหล่านี้ก็จะไปเป็นพรรคพวกของว้า เพราะกลุ่มหมู่บ้านที่เขาเข้ามานั้นเป็นกลุ่มหมู่บ้านชาติพันธุ์ที่ถูก รัฐบาลไทย ถูกข้าราชการไทยไปข่มเหงรังแกและทอดทิ้งเขาทั้งสิ้น เสือกไปอุ้มพม่าอุ้มเขมรแต่กลุ่มชาติพันธุ์ดูอย่างนี้ง่ายๆครับ กลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่อยู่อำเภอฝาง อำเภอทำใบรับรองเพื่อที่จะออกบัตรสิบปีให้เขาแต่ตำรวจก็ตามจับแม่งทุกวันอ้างว่าไม่มีบัตรไม่มีสิทธิ์ไม่อะไรออกจากบ้านก็ไม่ได้ ถามว่าเมื่อเป็นอย่างนี้นี่ถ้าว้าเข้ามาแล้วให้สิทธิ เขาจะไปอยู่กับใครครับ กูถามพวกมึงหน่อยไอ้ข้าราชการส้นตีนน่ะ เขาก็ไปอยู่กับว้าครับ แน่นอน ว้ายึดภาคเหนือได้ฮะ ผมไม่ใช่เชียร์แต่นี่เรื่องจริง นั่นแหละมวลชนน่ะนึกถึงสมัยคอมมิวนิสต์ไหม นะต่างคนต่างก็จะแย่งมวลชนอย่าคิดว่าข้าราชข้าราชการไทยนี่เก่งตำรวจทหารเก่งถ้าเก่งไม่เสียประเทศหรอกครับตอนนี้มึงรู้หรือเปล่าว่าประเทศไทยแม่งโดนยึดแล้ว อย่าโลกสวยไอ้เหี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นทางเหนือเนี่ยอันตรายแล้วครับ คนชาติพันธุ์สิบสาม สิบสี่กลุ่มชาติพันธุ์นะฮะ ภาคใต้ชาติพันธุ์เดียวคือมาลายูมึงยังเอาไม่อยู่กี่สิบปีมาแล้ว ถ้าภาคเหนือมันเป็นอย่างภาคใต้บ้างนะฮะสิบสี่ สิบห้าชาติพันธุ์มึงจะเอาอยู่ไหม อย่าเก่งฮะ ทหารก็ทหารเถอะครับ อย่าคิดว่าโหกูนี่นักรบแน่นอนแน่นะอาวุธยุทโธปกรณ์กูนั่นแต่การแทรกซึมอะครับ ถ้ามันวางระเบิด ก่อวินาศกรรม จังหวัดละสิบจุดเนี่ยพร้อมกัน เวลาเดียวกันทั่วประเทศเนี่ยกูถามมึงใครจะเอาอยู่ครับ ทางเดียวคือไอ้พวกเฮี้ยนในแม่งหอบเงินหนีหมด แต่คนที่ซวยคือคนไทย นะครับส่วนทางใต้นะฮะทางภาคใต้ โรฮิงญาได้จับมือกับกลุ่ม ขบวนการโจรแยกดินแดนครับ ตรงนี้ผมพูดมาโดยตลอดว่าให้ระวัง ที่ขนเอาโรฮิงญามาเนี่ยนะฮะตั้งแต่ภาคใต้ นะครับภาคตะวันตก นะครับไม่ว่าจะเป็นกาญจนบุรีมีนะฮะ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเยอะท่าสองยางเยอะ นะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเยอะนะแล้วก็ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเยอะมาก พวกนี้ผมบอกมาตั้งนานแล้วว่า ขนาดบ้านหลังเดียวเนี่ยบัตรประชาชนเนี่ยนะฮะทำได้ร้อยกว่าคน บ้านหลังเดียวเลขที่เดียว นะ ก็ยังไม่เห็นมีการจัดการอะไร เพราะฉะนั้นณเวลานี้เนี่ยนะโจรใต้จับมือกับกลุ่มนี้พวกนี้เรียบร้อยแล้ว นะ และทางภาคตะวันตกนะพม่าโรฮิงญาแทรกซึมคุมพื้นที่ นะพม่ากับโรฮิงญาฟังฟังดีๆนะฮะภาคใต้นี่โรฮิงญากับกลุ่ม มุสลิมที่จะแยกดินแดนเขาจับมือเรียบร้อยแล้วครับ เขาแทรกแซงไปแล้วทุกจังหวัดในลำปางก็มีนะแต่บอกแล้วไม่มีหมาฟังก็เลยไม่อยากบอก ทางภาคตะวันตกนะฮะไล่ตั้งแต่นี่เลยครับนะก็จะมีพม่าโรฮิงญาแทรกซึมคุมพื้นที่ตั้งแต่ ตรงไหนฮะ แม่ฮ่องสอนตากกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรี นี่เขายึดพื้นที่ไปแล้วนะครับ ไปดูสิครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยถามว่าคนไทยแท้ๆมีกี่เปอร์เซ็นต์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า นอกนั้นนะ แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาติพันธุ์ทั้งนั้นไม่ใช่ชาติพันธุ์นะ ไอ้พวกโรฮิงญากับพม่าทั้งนั้น แต่เดิมเนี่ยชาติพันธุ์เขาอยู่กันคนเหล่านี้เราพึ่งพาอาศัยได้ แต่ข้าราชการไทยแม่งตามรังแกแม่งกลุ่มชาติพันธุ์อย่างเดียว และแม่งก็อุ้มพม่าอุ้มเขมรอุ้มโรฮิงญาอุ้มจีนเทาเพราะได้เงิน นี่คือขบวนการขายชาติครับแล้วก็ทำลายประเทศ นะครับ เพราะฉะนั้นณเวลานี้เนี่ยนะฮะภาพที่เรามองเห็นเนี่ยเรียบร้อยไปแล้ว นะครับ ส่วนทางด้าน อ่า ทางด้านลาว นะฮะ ที่เกิดการยิงกันที่ตรงข้ามกับอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเนี่ย ลาวเขาก็แอบยกกำลัง มาประชิดติดแดนเงียบๆไม่โฉงชาง ไม่เอิกกระเริก โดยเขาอ้างว่า เป็นการป้องกันอธิปไตยเพราะวันถ้าเกิดไทยรบกับเขมรแล้วจะมีการลุกล้ำเข้าไปในเขตประเทศเขา เห็นไหม แต่นั่นมีนัยยะนะครับ ถ้าไทยยังหน่อมแนมอย่างกับเขมรตรงนี้เนี่ยตอนนี้ทุกประเทศนะในเอเชียเขามองแล้วหัวเราะขำกลิ้งเลย ว่าไทยเล่นปาหีกับเขมรนั่นแสดง ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยรัฐบาลไทยข้าราชการไทยเจ้าหน้าที่ไทยกลัวเขมรในขี้แตกขี้แตนแล้วแต่ปากดี จริงๆมึงกลัวไอ้เหี้ย แต่มึงปากดี ก็จะปิดด่านก็ยังไม่กล้ากล้ากล้ากลัวกลัวให้ปิดดีไม่ดีถ้าปิดแล้วจะต้องให้เขาเข้ามาได้นะ เข้ามาทำงานได้เข้ามารักษาพยาบาลได้เข้ามาเรียนหนังสือได้ก็มันเรื่องอะไรแล้วก็ประเทศกูอะ ไอ้เหี้ยปิดก็คือปิดไง แต่แม่งไม่ทำเลย นะเพราะยังกลัวเขมรอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นลาวจึงพยายามที่จะขนาบไทย ส่วนเขมรอย่างที่รู้กันนะเขาเหนือกว่าไทยทุกด้าน นะเหนือกว่าไทยทุกด้านครับ ทั้งบทบาททั้งคำพูดทั้งการวางกองกำลัง ถ้าเรามองว่าเขมรไม่กล้ากับไทยเห็นไหมมันรุกล้ำอาณาเขตประเทศไทยสองร้อยเมตรผลักดันมันออกมันออกไหมเล่ามันออกไหมกูถามหน่อย ไอ้เหี้ยถึงขนาดนี้แล้วมึงยังมาบอก เจ บี ซี เจ บี ซี เจ บี พ่อมึงเลยไอ้เหี้ย เออ มันต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาดถ้ามึงเป็นอย่างเงี้ยหน่อมแนมตกอยู่ใต้ส้นตีนเขมร เขมรมันถึงเหยียบย่ำหัวเราะเยาะ ใช่ไหม เนี่ยถามว่ามันหวาดหวั่นไหมมันไม่หวาดหวั่นเลยเพราะยังไงโถคนไทยก็ไร้น้ำยายังไงพวกมึงก็ไม่กล้าปิดด่านเพราะมึงก็กลัวจะอดตายเพราะอะไรนักธุรกิจของพวกมึงนั่นแหละ ทหารก็เลยกล้ากล้ากลัวกลัว สรุปประเทศไทยคนไทยถูกหลอกแม่งทั้งประเทศไอ้เหี้ยเอ้ย นะครับ นั่นคือคือสิ่งที่รอบด้านที่ผมชี้ให้ดู แต่ภายในแหละครับภายในระวังนะกลุ่มเขมรไอ้ที่มึงอุ้มไว้นี่แหละเป็นงูเห่าเนี่ยแทนที่มันจะปิดด่านและผลักดันออกแล้วก็ไล่พม่าด้วย นะมันก็จะมีเขมรมีพม่ามีโรฮิงญาและกลุ่มอื่นๆนะครับมันจะก่อวินาศกรรมและมึงคอยดู เพราะข้างในนี่มันยึดไปหมดแล้ว มันยึดแล้วครับ ตลาดทุกตลาดมีเขมรมีพม่ามีโรฮิงญา นะครับธุรกิจต่างๆจีนเทาเข้ามาซื้อหมดกูถามว่าเหลือของคนไทยกี่เปอร์เซ็นต์จากร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เพราะฉะนั้นคนไทยก็เลยต้องอ่อนแอหนึ่งไม่มีงานทำสองไม่มีธุรกิจสามไม่มีรายได้สี่ในที่สุดก็ต้องเลียส้นตีนกลุ่มพวกนี้หวังให้ได้เศษข้าวเศษอาหารมาแดกไปวันๆหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นณเวลานี้กูถามหน่อยคนไทยจะเอาอะไรไปสู้ ประเทศไทยนะโดนยึดแล้วนะครับ เพราะกูพูดอย่างเงี้ยมาโดยตลอด นะจริงๆแล้วกูไม่อยากจะพูดแรงๆได้พูดแบบอลุ่มอล่วยมาโดยตลอดชี้แนะให้เห็นว่าตรงนั้นเป็นอย่างนี้ตรงนี้เป็นอย่างนั้นแล้วก็ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี นะนายกอิงนี่แหละครับ นะถึงกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงแรงงาน นะกระทรวง ยุติธรรม นะครับ แล้วก็ทำหนังสือแจ้งไปถึงนายกรัฐมนตรีถึงรัฐมนตรีนะถึงอดีตรัฐมนตรี หลายครั้งครับถึงปลัดกระทรวงแต่แม่งไม่เคยสนใจเลย เราบอกว่าเฮ้ยต้องดูแลกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์เขาเป็นกำแพงให้เราได้แม่งกลับนอกจากไม่ดูแล้วยังไปไล่จับเขารีดไถเงินนี่คือความอัปรีจังไรครับนี่คือสิ่งที่นำเอาโจรเข้าประเทศ ดังนั้นอย่าโลกสวยครับคนไทยณเวลานี้พวกมึงไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยแม่งโดนยึดไปหมดแล้ว ทุกวันเนี่ยกูถามว่าจังหวัดไหนไม่มีไอ้พวกต่างด้าวเหี้ยพวกนี้มั่ง นะครับ อย่าเชื่อนักการเมืองอย่าเชื่อข้าราชการเจ้าหน้าเจ้าหน้าที่รัฐ และทหารบางพวก มันเล่นละครแหกตา นะครับ มัน action นะครับเล่นละครตบตาประชาชนว่ากูเอาแน่นะ เดี๋ยวจะลุยแม่งให้ดูมาเลย ก็จิตวิทยาง่ายๆแค่เนี้ยแค่ปิดด่านไล่แรงงานเขมรกลับ แค่นี้นะทุกประเทศที่รอบด้านเราเนี่ยจ้องจะกัดเราเนี่ย นะมันจะสะเทือน แล้วไอ้แรงงานเถื่อนที่อยู่ในประเทศไทยมันจะตาลีตาเหลือกกลับบ้านมันเองแทบจะไม่ต้องออกแรงขับไล่ แค่นี้มึงยังไม่ทำยังมองไม่ออกเลยและมึงจะไปบริหารส้นตีนอะไรครับ และมึงจะไปจัดการเรื่องอะไร นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะละครตรงนี้เนี่ย นะ มันเป็นบทละครที่น่าอัปยศที่สุด เพราะการกระทำครั้งนี้เป็นการกระทำที่ ทนแรงกดดันจากประชาชนไม่ไหว มันจึงทำให้ประเทศไทยถูกขายไปหมดแล้ว รอดูนะครับ คนใหญ่คนโตในบ้านนี้เมืองนี้นะคนมีอำนาจวาสนาหาเหวอะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวป่านนี้มันเอาเงินไปต่างประเทศไม่รู้ที่ไหนบ้างแล้วเรียบร้อยหมดแล้วครับ นะ ไอ้ที่เหลือๆอยู่เนี่ยนิดหน่อย นะครับ ถึงเวลาแม่งหอบหนีกันหมดเชื่อกูสินะแล้วสุดท้ายเหลือใครเหลือหมาขี้เรื้อนอย่างพวกเรานี่แหละครับ ที่จะต้องไป ขอดูดไอ้ปลายนิ้วปลายส้นตีนต่างด้าวเพื่อขอชีวิตที่อยู่รอด มันจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะตอนนี้มันก็เริ่มเป็นอย่างนี้แล้ว คนไทยเริ่มเป็นลูกจ้างต่างด้าวแล้วครับด้วยความอัปยศอดสู นะครับ และนี่คือสิ่งที่น่าขมขื่นนะ ผมแม่งเจ็บปวดหัวใจชิบหาย ถ้าทำอย่างที่กูบอกนะวันนี้ประเทศไทยไม่เป็นอย่างนี้ กูบอกมาตั้งแต่สมัยประยุทธ์แล้ว ไอ้ประยุทธ์เนี่ยแม่ง ปฏิวัติมีอำนาจเต็มเก้าปี ทำเหี้ยอะไรให้ประเทศไทยแข็งแกร่งไม่ได้เลย ประชาชนแม่งก็ยังอดอยากยากจนอยู่ กูไม่อยากจะพูดนะ ทั้งหมดนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับ ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะคนไทยมันโง่ต้องยอมรับตัวเองนะครับว่าตัวเองมันโง่บางกลุ่มบางพวกบางคนเนี่ย ที่ไปเลือกไอ้พรรคเขมรที่ไปเลือกไอ้พรรคพม่า นะครับ แหมแห่กันไปโอ้โห ขนาดมันออกมาด้วยค่าทหารมีไว้ทำไมมึงก็อย่าเฮ้เฮ้เฮ้ไปเลือกไอ้ส้นตีน และในที่สุดเป็นไง เนี่ยมันชิบหายเพราะพวกมึงไง ใครจะเกลียดกูไม่สนไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่กูกูก็ไม่ใช่พ่อใครใครก็ไม่ใช่พ่อกู แต่กูคือคนไทย ที่รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะ เพราะฉะนั้นไอ้คนไทยที่ชอบเงินนี่แหละครับเลียส้นตีนนักการเมืองเลียส้นตีนไอ้นักโทษหนีคดี กูเห็นแม่งไปต้อนรับ ทหารมาทำงานยามฝนตกแดดออกฟ้าแล้งน้ำท่วม นะครับ ไม่มีมาต้อนรับ เพราะไอ้นักโทษมาโอ้โหแห่ไปเลียส้นตีนไม่ใช่อะไรฮะหวังจะได้สองร้อย สามร้อย ความเห็นแก่ตัวตรงนี้นั่นคือการทำลายชาติทำลายประชาชนทำลายประเทศและที่สำคัญมากไปกว่านั้น บางคนแก่เสียเปล่าแก่ฟักแก่แฟงแก่แตงแก่เต้าแก่ไร้สติปัญญาแก่อัปรีจังไรครับ ยังไปเข้าข้างโจร ล้มล้างสถาบันยังไปเข้าข้างโจร ร่วมกับเขมรทำลายชาติจนเวลานี้ประเทศชาติชิบหายเพราะอะไรเพราะประชาชนโง่โง่อย่างไอ้พวกเหี้ยนี่ไง นะครับ ในที่สุด ประเทศชาตินี้มันจึงถูกขายไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ประเทศไทย จะไม่ใช่ประเทศไทยแล้ว นะครับ ยังมีชื่อว่าประเทศไทยอยู่เพราะยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะยึดเต็มร้อย แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขายึดไปเรียบร้อยแล้ว จำคำพูดของกูเต่านินจาไว้ นี่เรื่องจริง นะฮะถ้ามึงยังไม่แก้ไขตรงนี้ เตรียมตัวได้เลยครับ อนาคตลูกหลานมึงคือขี้ข้า นะครับ และ อนาคตประเทศไทยจะตกอยู่ใต้ส้นตีนคนเหล่านี้อย่างแน่นอน